โอ้ยจ้ามาพ่อเพิ่นขายของอยู่หน้าสวนนั่นหมากสีดาเพิ่นว่าซั่นเบิ่งดูนี่พุ่นน่ะสวนสวนฝรั่งอุ้ยพันธุ์นี้หยังก็ยาย
กิมจูกิมจู
ขอทายนี่เด้อจ้า
จ้าเจ้าเลย
พันธุ์กิมจูว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะอืมเพาะขายพร้อมมันตัวเนี่ย
จ้า
เพาะขายพร้อมจ้าตาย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 อือกิมจอกกิมจูขอขอเด็ดลูกน้อยๆนี่นะเด้อ
จ้า
มันน่ะขายสีดาฝรั่งมีจักไรนี่จ้า
ยังบ่เต็มเลยก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆ
เนี่ย เก็บขายซุมื้อแม่นบ่
แม่น
โอ้เราเก็บขายซุมื้อตาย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 เศรษฐกิจพอเพียงเนาะยายเนาะแบบบ้านๆเฮา
พอเพียง
จ้าขายได้จักปีแล้ว
สองปีนี่ละ
สองปีปลูกได้สองปีป่ะนี่
แม่น
โอ้ได้ทุนคืนแล้ว
ก็สิประมาณไกลแล้วล่ะ
ไก่ไก่แล้วแม่นบ่
จ้า
โอ้ยมีหน่อไม้ก็ได้ขายเนาะ
จ้า
คุณน่ะเศรษฐกิจพอพอเพียงของเพิ่นขี่รถมาพ่อพอดีคนขยันบ่ตายบ่อึดบ่อยากนอกจากคนสิขี้คร้านเนาะ
การก็ใส่หยังกับบ่งามคือเพิ่นว่านั่น
จ้า
ขี่หยังใส่หยังก็งาม
มีต้มหน่อไม้ที่ได้ซื้ออยู่นะต้มหน่อไม้ฝรั่งแตงไทยปลาส้มแกะแล้วแม่นบ่นี่ปลาส้มนี่
เยอะแล้ว
ถุงจักบาทปลาส้มนี่
ยี่สิบค่ะ
อะปลาส้มสอง
อ่า
อันนี้หน่อไม้อิหยัง
น้ำไม่ไร
ถุงจักบาท
ยี่สิบค่ะ
เอาสามถุงจ้า
ค่ะ
เอาสามถุงโอ้ยนั่นน่ะยายนะขายนะโอ้ยเนาะ
หากินตามนี่ละ
มองนี่ก็ มองนี่ก็มีป่าอีกต่างหากกันมานี่
แมน
แหน่คุณน่ะป่าผู้องลงเด้งอยู่อืมน่าจะป่าโอ้เศรษฐกิจพอเพียงขายอยู่บ้านเฮา
เจ้าให้แล้วบ่ หลานนานเลย อีหลานเจ้าให้แล้ว
เป็นหยังคือหาย
จ้าลูกหลานจ้าสวยฟังจ้า
สิมาซอยยายขายของติจ้าจ้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้น อันนี้อิหยังก็ย้ายบ้านใช้สิไปไสก็
น้องหานบ้านดุง
หนองหานบ้านดุงจ้า หนองหานบ้านดุงแต่ว่าไม่ได้ไปทางเส้นหนองเมฆได้จ้ามาทาง
เส้นแสบง
เออเส้นตะแบงเส้นนั้น
ออกมาหน้าไส้
นะบ้านไซเนาะ โอ้นั่นนกหงจ้า มีแต่ของเป็นแต่แซ่บแต่อยู่แต่กินพุ่นนะฝรั่งนะโอ้ย